ปัญหาส่วนใหญ่ของคนเตรียมตัวสอบ IELTS คือ
มีเวลาเตรียมตัวน้อย อยากได้ทางลัดอัพคะแนนจังเลยครับ KruJeab
อ่าน IELTS Cheat Sheet เลยค่ะ สรุปเนื้อหาการสอบ IELTS พร้อมก่อนสอบใน 1 วัน แถมอ่านง่าย ครบทุกจุดสำคัญ
แล้วถ้าอ่านสอบเองมาแต่อยากได้ทริคเสริมเพิ่มความชัวร์ล่ะคะ
ก็ควรอ่าน IELTS Cheat Sheet เหมือนกันค่ะ ภายในเนี่ยมีทริคกันตาย พร้อมคำแนะนำสำหรับวันก่อนสอบ และวันสอบจริง ที่อ่านสอบเองอาจไม่รู้มาก่อน อ๋อ มีคลิปสอนกว่า 5 ชั่วโมงให้ดูด้วยนะคะ
แล้วถ้าผมติวคอร์สของ KruJeab มาแล้ว อยากได้insight และความรู้เพิ่มทำยังไงดีครับ
แน่นอน IELTS Cheat Sheet เลยค่ะ รวมความรู้ IELTS เน้นๆ ทั้งในชีตและออนไลน์ พร้อมสรุป grammar อ่านง่าย อัพคะแนนชัวร์
เจ๋ง
นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เด็ด ๆ อีกเพียบ มีตัวอย่างโจทย์ให้ฝึกทำทุก part แถมยังรวม Insight ที่คนสอบแบบคอมห้ามพลาด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน IELTS Cheat Sheet ชีตที่ KruJeab สรุปรวมทุกอย่างมาให้เพื่อคนสอบ IELTS ทุกคนค่ะ สนใจชีตทักแชทเลย ก่อนสอบ IELTS ต้องทวน IELTS Cheat Sheet